สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับกับแอปหมากฮอสขั้นเทพ ขึ้นมานะครับเขาเป็นฝั่ง เดินก่อน เหมือนจะอีปุ้มหรือเหมือนจะเป็น สามเรียงนะครับไม่แน่ใจ เดินลักษณะนี้ก้ำกึ่ง ผสมสามเรียงหรือเปล่า ถ้ามานี่ไปไหน ไปนี่ดูครับ แทรกกิน มานี่ครับ สับเข้ามา กินไปไหนเนาะทีนี้ <laughs> ไม่เคยเจอแต้มนี้ขอออกตัวไว้เลยว่า เพิ่งเจอครั้งแรกนะครับ อืม ขึ้นไปครับ ต่อครับ ต่อไว้ <coughs> แต่น่าจะเป็นรองเยอะ ผมนะหงายนะครับ หงายน่าจะเป็นรองเยอะเลยแหละ มาดูชุดต่อไปว่าเขาจะเดินไหน ไปนี่ครับ ขึ้นมาเรียงหน้ากระดาน ขึ้นไปครับ <coughs> เอาละครับเวลาเขางวดเต็มที่ ต่างฝ่ายต่างตึงเครียดนะครับงานนี้ผมก็ผมเครียดมากเลยตอนนี้ <laughs> มัน ต่อไว้ละต้องต่อไว้ก่อน แต่เป็นรองแน่ๆนะครับ เป็นรองแน่ๆ โอ้สุดยอดแล้ว ขึ้นไป ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ <laughs> ต้องยอมครับเกมนี้ต้องยอม เกมนี้ต้องยอม อ่ะยอมแพ้นะครับ ไปเลย ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว สุดยอดนะครับ แต้มนี้ น่าจะเดิน ผิดรูปแบบ ในการรับที่ถูกต้อง เดี๋ยวให้เวลาไปศึกษาก่อน นะครับ ขึ้นมา ไปครับ ไปครับสามเรียงกับ มาตรฐาน <coughs> ขึ้นไปนี่ ไปนี่ ไปนี่ครับ ไปทรงนี้ ขึ้นมานี่ ไปนี่ ไปครับ ดักหน้าไว้ก่อน คนนี้เดินเนียบมากครับ สุดยอดเลย ไม่มีรูรั่วเลย <laughs> สุดยอด สุดยอด คะแนน คะแนนแค่พันหกนะครับคนนี้ คะแนนแค่พันหก พันหกต้นๆด้วยนะ ไม่ ไม่ธรรมดาเลยครับ ขนาดผมขึ้นมาตรฐานตัวแปลกๆแล้วนะ แค่สุดยอดมากเลยครับ ไปครับ สวนด้วย เอาเสมอไว้ก่อนงานนี้ ขึ้นไป เออ ต้องเอาเสมอ ถ้าพลาดอีกไม่ได้สองกระดานรวดเลยนะครับ สุดยอด สุดยอด ลงมาเข้าฮอตคู่ด้วย ลงมาเข้าฮอตคู่ ย้ายออกมานิดหนึ่ง <coughs> ขึ้นมานี่ เข้าฮอตหนึ่งตัว เข้ากิน เสมอครับ เขาต้องรีบฆ่าฮอตนั่นแหละครับ ไป ไป นี่เลยครับ <coughs> ไปครับ ขึ้นไป วันนี้จะเน้นมาตรฐานนะครับ เน้นเดิน มาตรฐานทรงปกติตัวนี้แหละ อ้าว เจอโจรซะแล้วงานนี้ เจอโจรซะแล้ว อืม ไปครับ ไปครับ โอ้ กึ่งโจรจานสืบ ไปครับ <coughs> อืม ขึ้นไป ไปครับผม มาครับ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมานี่แม่วันนี้เจอแต่คนเงียบๆเลยนะครับ ขึ้นไปเลย เจอแต่เงียบๆถ้าเราเดินให้กินสอง กิน ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ ไป เอาลูกนี้แหละ กินไหนก่อนก็ช่างนะครับ กินมานี่ไป ไปครับ ขึ้นไป <coughs> ขึ้นไปครับผม แม่เจอแต่คนเงียบๆวันนี้ เอ้า เฮ้ย เดินผิดไหมนะ <laughs> แกเดินให้กินสองเฉยเลย ผมว่าแกเดินผิดนะครับ มันไม่น่าที่จะออกมาชนะแบบนี้นะครับ มันต้อง มันต้องเสมอแหละ มันต้องเสมอนะครับ แกเดินอะไรผิดแน่ๆเลย ผมไปจับท้ายแล้วแกก็เดินให้กินสอง ขึ้นไป วันนี้เน้นสามตัวเรียงหรือมาตรฐานตัวนี้ครับ เอ้า เจอแบบนี้อีกแล้ว เจอทรงนี้อีกแล้ว เจอปุ้ม เจอปุ้ม เอาแล้วงานนี้ ต่อเลยเลยเนาะ ไม่สนใจละ ขึ้นไป ไปครับ เอาละครับคู่แข่งคิดแป๊บหนึ่ง ไปครับผม อืม ขึ้นไป ไปครับ ตั้งไม่ยิง มานี่ ไปนี่ครับ น่าจะพอดีจังหวะนะครับ พอดีจังหวะ มานี่ ลงไปกินฟรี เขาเข้ากินฟรี กินฟรีด้วยนะครับ กินคนละตัวไป เข้าไปครับ ลงไป เข้ากินหนึ่งตัว หนี เข้าตัวนี้เป็นฮอตคู่ จับนี่ นี่ขึ้นมานี่ มานี่ครับ เข้าไป เอาละครับ เราจะต้อนให้มันให้เขาจนมุมแล้วงานนี้ กินฟรี มานี่ก็กินฟรีไปหนึ่งตัว กินไป โอเคเราชนะนะครับ <coughs> ดีที่ยังแก้คืนได้มาบ้างนะครับแพ้กระดาน ขึ้นไปครับ เน้นมาตรฐานนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ เน้นมาตรฐานอยู่ ห้าแต้ม ขึ้นมาเป็นโจรไหม ขึ้นไป ต่อเข้ามา เต็มรูปนะครับ เต็มรูปงานนี้ สิบสอง สิบหกไม่ได้นะครับ มาครับเต็มรูปพบกับ ผสมห้าแต้ม <coughs> มาตรฐานเต็มรูป ขึ้นไป ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเสมอหรือเปล่าหนึ่งมาห้านะครับ มีหนึ่งมาห้ามีหนึ่งมาหก แทรกเข้ามา เจอคนเดิมนะครับเจอคนเดิมคู่ที่สองเมื่อสักครู่นี้ เจอคนเดิม แทรกเข้ามา หนีออกไป ต่อเข้ามา ไม่มีร่มนะไม่น่าจะร่มได้นะครับ ต่อไป หนีออกมานะครับกันเขาแทรกเข้าฮอต ต่อเข้ามาโอ้ ต่ออย่างเดียวเลยงั้นนี่ ไปครับน่าจะช้ากว่าเราอยู่หรอกเกมนี้ ไปครับ หนี ขึ้นไป จับกินฟรีหนึ่งตัว ซึ่งเขากินด้วยไม่ได้นะครับ นี่คือข้อได้เปรียบเราเลย เอาละครับเขายอมไปครับ นะครับ กระดานนี้กระดานสุดท้ายนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ เขาย่อผมขึ้นสูงเลย กองโจร โอเคครับ ขึ้นมา ไป อ้าวเป็นโจรอาจารย์สืบ โจรอาจารย์สืบ กรรไกรรับกองโจร มาแล้วครับ ขึ้นไป ต่อเข้ามา ขึ้นไปครับผม มานี่ ขึ้นไป แล้วครับรอรอคู่แข่งแป๊บหนึ่ง ต่อเข้ามา กินไป ไปนี่ <coughs> เบี่ยงไป ลงตัวพอดีนะครับเดี๋ยวค่อยดู ลงตัวพอดี สามลงตัว นี่แหละครับเขารู้ว่ามันจะเป็นลงตัวพอดี <laughs> เขาไม่กินเลยโอเคครับ